สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผมในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชา ตามล่า Boss จระเข้ในตู้กาชาฉลองครบรอบ 9 ปีนะครับก็ตอนนี้มีตั๋วกาชาครบรอบ 9 ปีเนี่ยทั้งหมด 60 ใบ ก็เปิดได้ 6 รอบนะครับ ที่จริงมี 63 ใบนี่แหละ แต่ว่านับเป็น 60 ใบแล้วกัน เพราะว่ามันเปิด 1 ครั้งก็เท่ากับตั๋ว 10 ใบนะครับ ตั๋วกาชาครบรอบ 9 ปีนะเนาะ ก็เปิดได้ 6 รอบนะ เปิดใน ID สายฟรีนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามซีรีส์สายฟรีของผมนะครับ ก็จะรู้ว่า ยังผมเนี่ย ยังไม่ได้ Boss จระเข้ใน ID สายฟรีเลยนะครับ คือตามล่ามันมาหลายหลาย EP มาตามล่ามาตั้งหลายเดือนแล้วแหละครับ เป็นปีละมั้ง คือยังไม่ได้เลย คือผมแบบพยายามหาและทั้งเปิดกาชาทั้ง ใช้ตั๋ว กาชาครบรอบ 8.5 ปีอ่ะID นี้ก็ไม่ได้ครับ คือแบบงงมากว่าทำไมถึงไม่ได้สักที ผมก็เลยอยากจะมาเปิดใน ID สายฟรีอีกรอบหนึ่งนะครับ กับตู้กาชาครบรอบ 9 ปีนะ โอเค เดี๋ยวก็จะทยอยเปิดเรื่อยๆเลยครับผมจะทยอยเปิดไปเรื่อยๆนะ สำหรับตู้กาชาฉลองครบรอบ 9 ปีนะครับ มีหลาย ID เลยนะครับผมที่ผมดองตั๋วไว้อยู่ แล้วแบบ จะ เปิดในตอนที่แบบตั๋วกาชามันเยอะพอสมควรก็ค่อยเปิดนะ โอเคมาครับ 6 รอบนะ หลายคนก็เปิดไปแล้วนะครับ มีทั้งคนที่แบบ ดวงดีนะครับ แล้วก็ดวงเกลือนะครับ แบบว่าได้ตัวที่ดี ได้ตัวที่ต้องการก็ดีไป ใครแบบดวงเกลือไม่ได้ตัวที่ต้องการก็เสียใจไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เปิดหาเรื่อยๆ คือตู้กาชาฉลองครบรอบ 9 ปีเนี่ย มันก็อยู่ ทั้งเดือนในเดือนมีนาคมนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับผมก็ใช้งานดีนะ เป็นตัว Copy ได้ดีเลยตัวนี้ก็ใช้งานดีครับ เป็นตัวบินที่ดีนะครับ ใครได้ก็เอามาใช้งานได้ อันนี้ย่อยทิ้งครับ ฟิชชูเอามาเป็นตัวสะท้อน damage ได้ครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ใน Guild Raid เนี่ย สะท้อน damage มันจะใช้งานได้ดีแบบเหมือนกับตอนที่ Guild Raid มาใหม่ๆหรือเปล่านะ ผมคิดว่าน่าจะไม่ละนะครับ เพราะว่าเหมือนทางเกมจะปรับ โอเค รอบแรกก็ถือว่าดีนะ มีตัวที่ใช้งานได้ดีอยู่นะครับ โอเค ใครสุ่มได้อะไรบ้างในตู้กาชาฉลองครบรอบ 9 ปีก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้า กลุ่ม Discord ของผมนะครับ หรือว่าอยากจะเข้า Discord ผมเนี่ยก็สามารถเข้าได้ที่ลิงก์กลุ่ม Discord ของผมได้เลยนะครับ ก็ทิ้งไว้ตรงคำอธิบายหรือว่าใต้คลิปนี้เลยนะ ขอ Boss จระเข้ตัวเดียวคือจบนะครับ ผมขาดแค่ Boss จระเข้แค่นั้นแหละ โอ้โห จริงๆจริงๆมันขาดหลายตัวนะ จริงๆมันขาดหลายตัวครับ แต่ว่า ตอนนี้ผมอยากจะได้เป็นบอสจระเข้แค่ตัวเดียวก็ดีใจแค่ไหน ก็ดีใจแล้วครับ ได้แบบบอสจระเข้ก็ดีแค่ไหนแล้ว โอเค โอ้โห อันนี้ย่อยทิ้งครับ ย่อยทิ้ง อันนี้ก็ย่อยทิ้งครับฮิเมะใช้งานได้นะ ใครเป็นสายฟรีนะครับ ก็ เป็นสายฟรีที่แบบเพิ่งสร้างรหัสใหม่ก็ตัวฮิเมะเนี่ยเป็นตัว buff อมตะ ไปพลางๆก่อนก็ได้ครับ แล้วพอได้มุนดริยางหรือว่าโยมิหรือว่าตัว buff อมตะบวกวิ่งเร็วดีๆแล้วเนี่ยก็ค่อยเปลี่ยนออก โอเค รอบนี้ก็เกลือครับ รอบที่ 4 ไป let's go ตอนนี้ทุก ID ของผมนะครับ ดอง ruby แล้วนะครับ ดอง ruby แล้วรอเดือนเมษายน เพราะว่าเดือนมีนาคมผม จะตุน ruby ไว้เปิด เดือนเมษา เนื่องจาก เดือนเมษาเนี่ยมันเป็นรอบ collabo ผมอยากจะลุ้นว่าแบบมีเกียร์ที่ดีๆ ออกมาให้เราสุ่มหรือเปล่า หรือว่ามี Ranger ที่เราแบบ ชอบออกมาให้เราสุ่มหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ผมก็รออยู่นะครับ ตอนนี้ก็แต่ละ ID ก็ใช้แค่ตั๋วเปิด เปิดหาพวก Sunny Pitcher เปิดหาแค่ Sunny Pitcher นั่นแหละตัวอื่นผมไม่ได้ต้องการเท่าไหร่ <laughs> บอสจระเข้ไม่มาจริงเหรอวะ เดี๋ยวไม่มาจริงเหรอ ไม่มาจริงดิ ขอเหอะบอสจระเข้อะถ้าได้มาผมก็คงจะ คิดพินิจจารณานะครับผมว่าจะปั้นบอสจระเข้ดีไหม คือตอนเนี้ย ไอดีสายฟรีผมมัน ธาตุน้ำคือเกลื่อนกลาดเลยนะครับ มีเลมมี เลมเอ้ยมันไม่ได้เกลื่อนกลาดนี่มีแค่เลมกับดาวินชี อยากได้บอสจระเข้มาจัง เอามาเป็นตัว damage ธาตุน้ำแล้วก็เอามาเป็นตัว combo ตัดแร่ โอ้โหไม่ออกเลยว่ะคุณผู้ชม ไม่ออกเลย แม่เจ้า 60 ใบนี่ก็ ถ้าเกิดว่าเกลือก็เก็บใหม่ ผมว่าน่าจะเปิดได้ถึง 20 กว่ารอบ ไม่แน่ก็อาจจะ 30 รอบเลยก็ว่าได้นะครับ ทั้งเดือนนี้นะ ก็ตัวซ้ำๆเดิมๆครับ ตัวดีๆเนี่ยออกยากนะ ตัวดีๆเนี่ยออกยากหน่อย โอ้โหอาโคนี่เดบถมใครไม่มีตัวแท้งหรือว่าตัว buff อมตะก็เอาตัวนี้เป็นตัว buff อมตะและก็ตัวแท้งได้นะครับ สายฟรีเนี่ยคือแบบตอบโจทย์เลยนะครับ เป็นพวกแบบใครที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่แบบเพิ่งสร้างไอดีใหม่แล้วได้ตัวเนี้ยก็ตอบโจทย์เลยครับ เป็นตัวแทงที่ดีมากๆนะครับ โอเค ภารกิจก็มีแล้วเนาะอันนี้ผมยังไม่เปิดนะครับ อันนี้ผมยังไม่เปิดผมรอให้เปิดครบ กี่รอบมันต้องเปิดครบรอให้เปิดครบ20รอบก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยแบบ รับของทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดหีบ Ranger พวกนี้นะครับผม หีบ Ranger ไอพวกหีบ Ranger นี่แหละ <laughs> หีบ Ranger ที่แบบหีบ Ranger 8ดาวเนี่ยพวกเนี้ยนะครับ ผมจะมาเปิดทีหลังแล้วกัน โอเค ตอนนี้ ID สายฟรีผมมัน ขาดเรื่องของเกียร์ด้วย ขาดเรื่องของเกียร์ด้วยครับเดี๋ยวผมว่าจะเก็บ ruby ไว้เปิดเกียร์ อยู่เก็บ ruby ไว้เปิดเกียร์อยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าจะเก็บตอนไหนนะ ตอนนี้คือเก็บ ruby เพราะว่าอยากจะได้ Ranger เดือนหน้าถ้า Ranger มันเก่งนะถ้า Ranger ไม่เก่งก็คงจะไม่เปิดนะครับ โอเค เสียดายเหมือนกันที่ ID สายฟรีผมนะครับเปิดไม่ได้เอมิเลีย แต่ได้เลมมาแทนก็โอเคแหละ แล้วก็รอบจอมานเลมูรุก็เปิดไม่ได้สักตัวเลยครับ ได้แค่ตัวแจกฟรีคือฮินาตะแอบเสียดายอยู่เหมือนกัน ID สายฟรีผม โอเค เล่นเรื่อยๆนะเล่นเรื่อยๆคือที่เห็นอยู่ตอนเนี้ย ID สายฟรีผมมันอยู่ทองลีกทองใช่ไหมครับไม่ใช่อะไรคือผมไม่ได้ไต่ลีก ที่จริงอันนี้นี่มันสามารถขึ้นไปเพชร3ได้นะแล้วก็ยืนเพชร3ได้อยู่ แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นก็เลยแบบอยู่ในลีกทอง <laughs> เดี๋ยวรอปิดเทอมก่อนนะครับก็ จะจัดหนักจัดเต็มอยู่ กับ YouTube ช่องผม <laughs> โอเค อยากได้บอสจระเข้มากๆนะตอนนี้อยากได้มากๆเนี่ยตัวเนี้ยมันไม่ออกมาให้ผมสักที เสียดายอยู่เหมือนกัน มันต้องมีสักครั้งเลยนะที่มันต้องออกให้ผมอ่ะ เวลาสุ่มกาชามันต้องมีสักครั้งแหละที่มันจะได้บอสจระเข้อ่ะ ถ้ามันไม่ได้เลยเนี่ยแสดงว่าดวงผมมันไม่ดี นะครับผมใน ID สายฟรี แค่เฉพาะกับบอสจระเข้นะ <laughs> ขอพูดแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเกลือทุกตัวค่อยพูดว่าผมเกลือทุกตัวใน ID สายฟรี <laughs> ไม่ได้เลยสักตัว ตัวที่ผมอยากได้ ในตอนนั้นนะ โอเค เอเลนเยเกอร์9ดาว max ครับสุดจัดประหลัดบอก <laughs> อ่ะ ก็ เรื่องของกลุ่ม LINE Rangers กลุ่มใหม่นะครับกลุ่มที่4เนี่ยผมก็อย่างที่บอกไปเนาะ บอกในคลิปอะไรนี่แหละนะครับผมเร็วๆไม่นานมานี้แหละ คลิปไม่นานมานี้แหละว่าแบบสร้างแล้วแต่ยังไม่ได้แจกนะครับเดี๋ยวว่าจะแจกอยู่ ไม่รู้ว่าวันไหนนะแต่น่าจะต้นเดือนมีนาคมนี่แหละครับ ถึงกลางเดือนแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่กลางเดือนมากอะน่าจะยังแบบ พออยู่ในช่วงของ หลัก10อะ ประมาณวันที่10 11ก็น่าจะแจกแล้ว หรือไม่ก็อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ ก็รอเอาแล้วกันนะคุณผู้ชม โอเค ไปฮะไปฮะ let's go อ่ะพอประมาณแล้วกันนะครับผมเอาเท่านี้แหละ ก็มาเปิดกาชาแล้วก็ มาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องLINE Rangers นี่แหละ <laughs> คือตอนนี้ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าผมแบบ ยังคิดคอนเทนต์ได้ไม่เยอะ เดี๋ยว <laughs> นั่นแหละเร็วๆนี้แหละครับเดี๋ยวก็คงจะแบบ หันมาทำช่อง YouTube ให้มากยิ่งขึ้นเนาะ ตอนนี้ไม่ใช่อะไรคือแบบ ติดสอบ <laughs> ผมติดสอบ ผมติดสอบปลายภาคอยู่ต้องขออภัยจริงๆ อันนี้ก็เพิ่งสอบเสร็จวันแรกนะครับวันที่8เนี่ยมีนาก็สอบเสร็จวันแรกเดี๋ยวถึงแล้วแบบรอวันที่10ก่อนนะครับถ้าวันที่10สอบเสร็จก็โล่งเลยครับก็ เหลือแค่แบบรับใบจบมั้งนะ แล้วก็เคลียร์งานส่งครูให้เสร็จภายในวันที่10ก็งานไม่เยอะหรอกนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ยังรับชมและก็รับฟังคลิปนี้และก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้นะครับ และก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกช่องทางนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับโอเค อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วไว้เจอกันใหม่เมื่อ I come back นะ บ๊ายบาย